สวัสดีทุกคน เป็นไงกันบ้าง คือเอาจริงๆอ่ะ ผมกะว่าจะเล่น Phasmophobia กับเพื่อน แล้วก็ตัดมาลงคลิปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับผม ก็มันเป็น Spooky Month ไง ผมก็เลยกะจะทำอะไรให้มันเข้าธีมมาฝากสักหน่อย แถมเกมมันยังมีอีเวนต์ปรุงยาอะไรสักอย่างครับ ผมก็เลยอยากจะเป็น I am the one who cooks แต่พอโหลดมาแล้วครับ เกมมันมีปัญหาครับผม เข้าไม่ได้ ก็ ช่างมันเถอะ หลังจากนั้นอ่ะ ผมก็เลยพยายามหาเกมใหม่เล่นครับผม ซึ่งไอ้ทามอ่ะมันก็บอกให้ผมซื้อเกมหนึ่งครับผม ที่มันชวนมาหลายรอบแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อมาสักที Project Zomboid นั่นแหละครับผม คือไอ้ทามอ่ะ มันพยายามให้ผมซื้อเกมนี้มานานแล้วครับผม อาจเป็นเพราะมันพยายามหาเพื่อนเล่นครับผม หรือแก๊งที่เคยเล่นกับมันหายไปหมดแล้วนะ ซึ่งผมก็ซื้อเกมนี้มาสักดีครับผม หลังจากที่มันได้พยายามชวนผมมาเป็นโกดปี และก็แน่นอน <laughs> นี่เป็นครั้งแรกแล้ว ก็เอาละครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ขอไปเชิญรับชมครับผม ไอ้เหี้ยมีเมืองให้เกิดด้วยสัตว์กี่เมืองวะเนี่ย
ปิงมันอยู่ ไปไอ้รูทวูดมารูทวูดรูทวูดเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับ
โรสโวดไอ้
เริ่มต้นที่ดีเออ
กูกด next เลยไอ้เหี้ยแล้วแบบมันทำอะไรวะไอ้เหี้ย้
มันจะให เลือกให้สร้างไอ้ให้เลือก skill
เย็ดแม่ไอ้เหี้ยมี
เลือกอาชีพอยากเป็นอะไร
อาชีพไอ้สัตว์พนักงานดับเพลิงไอ้เหี้ยตำรวจ
อาชีพที่ง่าย ง่ายที่สุด
park ranger
ง่ายที่สุดจะเป็นหัวขโมย
ไอ้เหี้ยฐานปาซึกไอ้สัตว์ กูกด next เลยไอ้เหี้ย
ทีนี้มันจะเกิดในบ้านสักที่หนึ่ง อ่ะคุณได้นะให้มึงนั่งก่อน
ชื่อเหี้ยอะไรดีวะไอ้สัตว์โอบิวันคาโนบี
แต่งตัวละคร
เสร็จแล้วทำไงเหี้ยกด
นี่พี่
play
กดเพย์
เดี๋ยวกูจะพามึงไปตายเองไอ้เหี้ยเจอกู
เนี่ย กู กูยังไม่ตายกูจะทิ้งมึงไง <laughs> แล้วกูก็จะขับรถหนี
ไอ้เหี้ยคนเพื่อน love เลยว่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ย
บ้านหนึ่งปะนี่เสียงรถปะ
กูได้ยินเสียงรถแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นจอดหน้าบ้าน
Turn off TV power
เออเปล่า
มีไอ้เหี้ย
เรียกมาไว้คินมันกำลังมากันเต็มมันได้ยินเสียงรถกูมันกำลังมาหากู
unlock door unlock door open door ไหนวะ มึงเห็นกูวะไอ้เหี้ยกำลังเดินออกมาเนี่ย
เห็นปะเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เนี่ย <laughs>
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ขึ้นมาวิ่งกิฟชิปวิ่งมากดอีกดอีขึ้น
มันขึ้นยังไงอะ โอ้ยกูค้าง
ได้ปะ ถ้ามันขึ้นสี่เหลี่ยมไอ้
ไอ้เหี้ยไหนวะ กดที่รถ
มันนะให้มาที่ประตูมาที่ประตูมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่มันจะมีช่องสี่เหลี่ยมให้กดอีตรงนั้น
เออ ช่องไอ้เหี้ยช่องสี่เหลี่ยม
เห็นปะ
อีเออขึ้นแล้ว
สี่เหลี่ยมเออ
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงไปผลักมันให้ล้มเดี๋ยวกูจะสอนวิธีหนึ่งแบบประหยัดในการประหยัดไอสถานะของอาวุธเรา
กู
มึงผลักมันให้ล้มเลยถ้าเกิดมันมีตัวเดียวนะ
ใคร
กด space bar ผลักคลิกขวาคลิกขวาเล็งมาแล้วกด
อ๋อ
space bar ผลักทีนี้ถ้าเกิดไปยืนบนตัวมันอ่ะมันจะลุกไม่ได้
อ่า
ทีนี้มึงเดินไปที่แต่หัวมันแล้วมึงกด space bar ค้างอีกรอบไปมันจะกระทืบ
อ๋อไอ้เหี้ย
เอาไปตีมันคิน
โอ้ยกูค้างไอ้กูค้าง
เอาให้ขึ้น
ไอ้เหี้ย เออแล้วกูกดอย่างงี้ไอ้เหี้ยเหยียบ
เออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลยสัตว์กูค้างค้างแล้วเจอซอมบี้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
หายติด เยอะว่ะไอ้เหี้ยเยอะว่ะหนีเหอะไอ้เหี้ย ทาม
รถดับ รถดับ
กูวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง ไอ้เหี้ยกูวิ่ง เอาทีวีเปิดอยู่ไอ้เหี้ยมันสอนอะไรวะ
เฮ้ยเชี่ย8 โมงสอนทำฟาร์ม
ตกปลาไอ้เหี้ยตกปลา
เฮ้ย
skill บวก skill ตกปลา
ไอ้เชี่ยกูอยากได้ตกปลาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ตกปลาบวกหนึ่งไอ้เหี้ย
ทันปะทันปะทันปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันปะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยหายไปแล้วซียูได้ถามกายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
จู่ๆก็ได้บัฟ
มัวแต่คน มัวแต่คนตกไปยังไงกูสาหนังสือตกปลามาเต็มเลยเนี่ย ว่าจะมีรถอะไรดีๆให้เราใช้ปะรถตู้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 
ไอ้เหี้ยรถแวน
เล็งรถตู้ไว้
จะลงไปเคลียร์ไอ้เหี้ย
ก็ต้องถ้าจะเอาก็ต้องลงไปเคลียร์
ลองลงเคลียร์ก็ได้ไอ้เหี้ย
กูไม่ดับกูไม่ดับรถนะลงไปแบบนี้แหละ
20 minutes later.
ตามหาไขควง เฮ้ยเดี๋ยวรู้ละ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ห้องเก็บของตรงนี้มีห้องเก็บของไม่มีไขควงอยู่
ไอ้เหี้ยเปรี้ยวตีซอมบี้
ถ้าเจอไขควงบอกกูทีนะเว้ย ถ้าซอมบี้มีไขควงบอกกูที เนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยชิบหายทำ กูไฟแช็กกูเอาไฟแช็กเก็บ แล้วกูหนีแล้วรีบหนีรีบหนีรีบหนีทำ
เดี๋ยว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 หาไขควงก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าห่วงเลยสัตว์เดี๋ยวมันก็มากันเราไอ้เหี้ย ชิบหายเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่บุกบ้านไหนไอ้เหี้ย ปาน้ำมัน
คุณมาสังเกตดูเฉยว่ามีรถอะไรให้เรา
รถตู้รถตู้รถตู้ไอ้เหี้ย
เอางี้ไว้คิน เดี๋ยวกูจะบีบแต่ล่อมันนะแล้วมึงลงไปเช็ครถตู้นะเว้ย มึงลงไปดูว่ามันมีกุญแจไหมอ่ะ พร้อมนะเว้ย ไปไปไปลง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 เดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวกูล่อให้
อ่า กูเจ็บอยู่ไอ้เหี้ยกูเคลื่อนไหวเยอะไม่ได้อะ
ไอ้รถดับ
ชิบหาย
ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ
รถล็อกไอ้ทามรถล็อกรถล็อก
โอเครถล็อก
ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาหากู
เข้ามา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 
ไอ้เหี้ยโอ้โหเกือบไอ้ใส่ใช่ไหม
อีกฝั่ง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  วิ่งอ้อมไปอีกฝั่งวิ่งอ้อมไปอีกฝั่งวิ่งอ้อมไปอีกฝั่ง อ้อมอีกฝั่งอันนี้ฝั่งคนขับอันนี้ฝั่งคนขับ อันนี้คนขับ
อ๋อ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  ไอ้เหี้ยไอ้ได้ดิวะ
มาคลิกขวาคลิกขวาค้างไว้คลิกขวาไว้แล้วเดิน
เอออะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยรถดับ
ชิบหายชิบหาย ไอ้เหี้ยมึงยิง
ไอ้เหี้ย
<laughs> มาแน่ๆสัตว์ว่ามันมาหน้าสถานีเราแน่ๆไอ้เหี้ย
กลัวไม่บากลัวไม่บาเว้ย
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอะ
ไอ้คุณซัมเมอร์มาเร็ว
ทำอะไรกัน
สมวย
ส่งบ่อย
มาเอารถเข้ามาจอดด้านใน
นั่นแหละ
ใช่ใช่เราจะได้ขนกันอย่างปลอดภัยจะได้มี safe zone กันได้ระดับหนึ่ง
อุ้ยพัก เน่าเน่าเน่าเอ้ยมีสดก็มีสดบ้างนะเก็บอันสดแล้วกัน บวกเค้กเน่า เละ
เน่าหมดเลย พายเน่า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  ไอ้เหี้ยขนมปังหมดอายุ
กุ้ง กุ้งเน่าปลาเน่ามังกรเน่าเนื้อเบอร์เกอร์เน่าเนื้อบดเน่า pork chop เน่า
ไอ้ไงไม่มีอะไรดีเลยเหรอวะ ไปเติมน้ำมันเติมน้ำมันรถกันก่อน ใครจะขับคันไหนใครจะนั่งคันไหน
นี่กูนั่งนี่
กู นั่งคันเขียว ไม่นั้นฝั่งคนขับสิ
อยู่เข้าไป
คนสั่นนะฝั่งคนอันนี้เติมน้ำมันกันก่อนปะ ขึ้นได้ปะ มึงเล็งตรงประตูดีๆปะเติมน้ำมันกัน มาเยอะเว้ยไม่กลัวรอบนี้ เคลียร์ซอมบี้
ยังเคลียร์ได้หรือเปล่าคำถาม
ฮะ ทำไมจะเคลียร์ไม่ได้วะกูมีตัวช่วยเว้ย
ไอ้เหี้ยเอางี้เลยเหรอ
มา กูได้อาวุธสังหารกูละ วิ่งวิ่งไปขึ้นรถหนีวิ่งไปขึ้นรถหนีวิ่งฝ่าไปขึ้นรถหนี
โอ้โหแล้วรถแม่งมีโอ้โหดักแบบเยอะสัตว์
ไอ้เหี้ย กูรู้สึกปวดเมื่อยไอ้สัสเหี้ยแม่ช่วยด้วยไอ้เหี้ย
อะไรดิ ไม่มีอะ
ไม่มีวิตามินอ๋อโน อยู่หลังนี้รอแล้วกันเนี่ย
มันอยู่ สแปม
อยู่ไหนอะอยู่ไหนกันนะ
ผมว่าอยู่ตรงนั้นอะไอ้ตรงที่เติมปั๊มน้ำมันอะ มันเดินไปมากับซอมบี้อยู่
ไอ้เหี้ยผมอยู่หลังปั๊มอะ ไอ้เสียงหวอมึงปะไอ้เหี้ย
เออ
มันกำลังเดินไปหาทางหวออะไรไอ้เหี้ย กูดูอยู่
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่ อย่าพยายามอย่าพยายามอย่าให้ผีเห็นตัว คุณซันไปขึ้นรถขึ้นรถขับไปรับคุณคิน
โอ้ขอขึ้น
ผมรอให้อยู่ผมรอให้อยู่
หลังบ้านนะครับคุณหลังบ้านขายของอ่ะ
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยผมไม่ไหวผมไม่มีอาวุธแล้ว อาวุธผมพังไปแล้ว ไม่ได้พกมาสำรองไว้
กูดีไร
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เยอะ ดีละกูดีเลย
ช่วยด้วย
กูดีละ กูคนสันไม่อยู่ไร
ไอ้เหี้ยคุณซันไม่อยู่แล้วคุณซันไม่อยู่แล้วผมเลยอะอะไรวะ
เยอะสันเลย ว่าคุณซันกับกูอยู่โรงพยาบาล รถดับ
ชิบหายแล้วรถดับเหรอ
รถดับ
ชิบหายแล้ว
ลงรถแล้ววิ่งลงรถแล้ววิ่งลงรถแล้ววิ่ง ลงรถแล้ววิ่ง
โอ๊ย
คุณซันโดนจับไปแล้ว
คุณซันตายเหรอ
ไอ้เหี้ยผมกดทำอะไรโดนแกงแบงขัดขืนไม่ได้
<laughs>